สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา แกงเห็ดปวกครับมื้อนี้ เห็ดเผาะแล้วก็เห็ดปวก มื้อหน้าก็คือสิเป็นเห็ดเผิ้ง <laughs> เอาเห็ดปวกดอกจุ่มๆพี่น้องเบิ่งเด้อ เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ดอกงามๆ ขากำลังแข็งพี่น้อง เอากับแจ่วนี่ล่ะพี่น้อง แจ่วพริก แจ่วพริกป่นนี่ล่ะ อ่า ได้ต้มหน่อนางดินมานำพี่น้อง ช่วงนี้กำลัง อุ้ย ช่วงนี้กำลังมีนะครับ กำลังมี ลวกดอกแคแหน่ อ่า ผักอันซีนำจักหน่อย บ่ได้มาหลาย อู้ เอาติบเข้าไปทั้งลุ่มพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆนำบ่าวท้าว แกงใส่ผักติ้วใส่ผักอีตู่ ลงมือเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้ออืม ไปหาคือสิม่วนเนาะพี่น้องแบบอืมแซ่บดีครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆเบิ่งพู้นหือ เอามาไว้นี่ก่อน โลหนึ่ง แกงเบิดเลย ใส่นี่เลย อืมอืมใกล้มืดแล้วพี่น้องมื้อนี้ มืดของแท้ อืม แซ่บดีครับอืม มันโคโลเคเล เห็ดปวก รอบก่อนนี่ เป็นเห็ดปวกขาว รอบนี้เห็ดปวก มีกลิ่นหอมแบบหอมดีครับ อืม มาพี่น้องมา หลายปีแล้ว อืม เบิ่งพี่น้อง ดอก ดอกใหญ่ดีครับ แกงคล้ายๆกันกับเห็ดเผาะ อืมเริ่มมืดมาแล้ว ข้างหลังนี่ คุณหัวมาเลย อืม ข้างมันข้าง ลุยบัดนี้ อืม ปล่อยแสงธรรมชาติพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้อง หลายหม่องหลายบ่อน แซ่บคัก ไปเบิ่ง เปิดไฟจักหน่อยพี่น้อง เออ เอาเบิ่ง เออให้มันเห็นนี่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอามาจังซี่เลย มันสิบ่เหลื่อมบ่ล่ะ <laughs> เห็นหน้าเหลื่อมๆ อืม พริกขอนก้นมัน อืม อืม เอาซ้ำนี่ แจงจะบ่แห้ง เป็นหยังเจ้าคือได้มาถ่ายยามค่ำว่าติ ยังกะเว็นยามมื้อเช้าเฮ็ดหยัง เปิดเทอมแล้วพี่น้อง คาบสอนเต็มคัก อืม อืม เอาไปนึ่งก้อยก็แซ่บ เอาไปผัดก็แซ่บ โอ้ย ถืกพริกหน่วยนะพี่น้อง อื้อหือ มืดเลยพี่น้อง เห็ดปวกรอบนี้ฮัตตาไม้ปี ว่า <coughs> โอ้ <coughs> ปาด ถือ ถือลูกโดด อืม เอา มันใส่บรรยากาศไปนะพี่น้อง ให้มันแจ้งกินไปเรื่อยๆจนมืดพี่น้อง ได้บรรยากาศอีกแบบนึง มืดเลยพี่น้อง มืดแบบคักอีหลีเหรอ <laughs> โอ้ เจ้าใส่ว่าซั่น ช่วงนี้นาเห็ดพี่น้อง เอาเห็ดมาจัดแซ่บๆให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เอา เอาอันไฟขึ้น <laughs> ให้เห็นจักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าทางหลังนะครับ ทางหลังก็มืดไปแล้ว มืดอีหลีพี่น้องมื้อนี้ อ่า ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศตั้งแต่แจ้ง แต่ว่าแจ้งตะเว็นกำลังสิลงดินนะครับ ตอนบ่าวท้าวเริ่มกิน มาตอนนี้มันตกดินไปแล้ว เอา ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ที่เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ บ่ได้รังสรรค์ปรุงแต่ง บ่ได้เปิดไฟสว่างให้มันเห็นชัดๆนะครับ เอาแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับเนาะ อ่า ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำวิวบรรยากาศข้างหลังนี่ อ่า ตั้งแต่ยังเห็นแสงจนมืดจนบ่เห็นแสงนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้อง เอาสู่ขู่สู่คนนะครับ อยู่ไสก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เห็ดนะครับ เห็ดปวก เห็ดอิหยังเนี่ยๆๆบ่าวท้าว นี่ถ้าเอาอีหลีก็คือเป็นจังซี่ครับพี่น้อง อันนี้เอาไฟขึ้นมาจักหน่อย อืม เนี่ยพี่น้องให้เห็นนะครับ อ้าว อ่า ช่วงนี้เห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกแน่ เห็ดละโงกนำ อ่า แล้วก็มีเห็ดเผิ่งพร้อมนะครับ ช่วงเมื่อกี้เห็ดเพาะ เอาผ่านไปตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มันก็อาหารบ้านเฮานะครับ หากินแบบบ้านๆ หาแนวบ้านๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ อ่า ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องสู่ขู่สู่คนคือเก่านะครับ มักอะไรถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ